สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะมารีวิวกล้วยไม้ใหม่นะครับ วันนี้ได้ กล้วยไม้เพชรหึงมาครับ หรือว่านหางช้างเนาะ เป็นกล้วยไม้ที่มีลักษณะต้นที่ใหญ่นะครับ เป็นไม้ที่ชอบปลูกกลางแจ้งนะครับ ดอกสีเหลืองครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดู ขอบคุณเจ้าของภาพประกอบด้วยนะครับ กล้วยไม้พวกนี้เขาจะอยู่กลางแจ้งนะครับ แนะนำให้ปลูกใส่ กระถางมังกรหรือครกโบราณก็ได้ครับ ครกใหญ่หรือตอไม้ใหญ่ๆ แบบนั้นก็สวยนะครับ เครื่องปลูกก็จะใส่ กาบมะพร้าวนะครับ ผสมดินหน่อยๆมีอินทรีย์วัตถุ ยังเป็น ไม้เล็กอยู่นะครับ เป็นไม้พุ่มเล็กอยู่เนาะ ก็ท่านไหนสนใจก็ สอบถามได้นะครับ ราคาไม่แพงมาก สวยๆเลย ส่วนชุดนี้จะเป็นเอื้อง สามปอยครับ เอื้องสามปอย สามปอยเป็นกล้วยไม้สกุล แวนด้านะครับ ดอกค่อนข้างมีกลิ่นหอม เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู กระถางละหนึ่งต้นนะครับ ก็จะมีแค่หนึ่งต้นเท่านั้นในหนึ่งกระถาง พร้อมแขวนได้เลยครับ หรือเอาไปซ้อนกระถางต่อได้เลย นานปีไปก็จะเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ออกดอกหน้าร้อนนะครับ เดือนมีนาเมษายนนะครับ สวยๆเลยนะ รายการต่อไปก็จะเป็น เอื้องผึ้งจิ๋วครับ อันนี้เป็นไม้พันธุ์แท้เลยนะครับ ปลูกใส่กระถางสี่นิ้วไว้ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดู ดอกเล็กๆนะครับ น่ารักเป็นเอื้องผึ้งจิ๋วพันธุ์แท้ ใบแน่นๆเรียงๆสวยๆเลยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ สวยนะคุณผู้ชม สนใจก็โทรตามเบอร์โทรที่ผมแจ้งไว้ให้บนมุมสุดนี้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์สอบถามก็ได้ครับ ตรงสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับเนาะ ตรงคำอธิบายวิดีโอ เอื้องผึ้งจิ๋วจะออกดอกช่วงเดือน มีนาเมษาครับประมาณนั้น นี่รากก็เดินดีแล้วนะครับ เอาไปแขวนแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวเขาก็จะเกาะไปทั่วกระถางนะครับ หรือคุณผู้ชมอยากจะแกะมัดติดแผ่นไม้ไว้ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นเอื้องคำตาดำครับ เอื้องคำตาดำ เป็นไม้ที่เลี้ยงแล้วนะครับ พร้อมแขวนเลย หนึ่งถึงสอง ปีก็ค่อยเปลี่ยนกระถางก็ได้ครับ ถ้าว่าเขาออกหน่อหลายลำแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับ ดอกคำตาดำค่อนข้างสวยนะครับ ดอกสีเหลืองตาข้างในเป็นสีดำครับ ดอกมีกลิ่นหอม กลิ่น อ่า กลีบดอกค่อนข้างหนานะครับ ลำจะเป็นสีน้ำตาลนะ รายการต่อไปจะเป็นเอื้องสายเมืองงาวครับ เป็นสายลูกผสมระหว่างครั่งสั้นกับสายเชียงใหม่ ดอกก็จะออก อ่า เหมือนครั่งสั้นนิดนึง เหมือนสายเชียงใหม่นิดนึง ตาข้างในก็จะเหมือนครั่งสั้นนะครับ ส่วนสีความสีก็จะเป็นสีของสายเชียงใหม่ เป็นลูกผสมเมื่อก่อนเป็นไม้ที่มีราคาแพงมากเลยนะครับ สายเมืองงาว วันนี้มีจำหน่ายแล้วครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดู ดอกก็จะมีความเป็นคลั่งนิดๆนะครับ กลีบก็จะเป็นสายเชียงใหม่ สีอะครับ สีโทษครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ถ้าสนใจกล้วยไม้ ชุดนี้จะเป็นเอื้องเข็มแสดนะครับ เป็นเข็มแสดพันธุ์แท้นะครับ ค่อนข้างหายากนะคุณผู้ชม เป็นเข็มที่ให้ดอกสีแสดสวยมาก เลี้ยงรวมๆกันหลายสีดูสวยงามมากเลยครับ อยู่ในกระถางพลาสติก อ่า สี่นิ้วนะครับ เข็มแสดเป็นกล้วยไม้สกุลเข็มที่ให้ อ่า ขนาดต้นเขาจะเล็กกว่าเข็มอื่นๆนะครับ แต่ว่าสีของดอกคือสวยมากๆ ชุดต่อไปก็จะเป็นเอื้องเขาแกะนะครับ หลายท่านอยากได้นะเขาแกะ เป็นไม้ที่เลี้ยงแล้วนะครับ เป็นไม้พันธุ์แท้นะครับ ไม่ใช่ไม้ลูกผสมเนาะ ปลูกใส่กระถางรากก็แตกดีแล้วครับ กระเช้าละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ